ได้คุยกับคุณแม่กับน้องมันมีแล้ว
จ๋า ครับ
มันมีข่าวว่าเราเดินจับมือน้องมันมีกลางห้างมีคน
ไม่มีครับไม่มีครับเอาหลักฐานมาเลยครับไม่มีครับ
เห็นว่ามีคนเห็น
ครับ ครับยืนยันครับยืนยันครับยืนยันยืนยันเลยครับไม่มีครับมีแต่ในละครครับ
อ่า
เอาภาพมาเลยครับ
ถ้าสมมติว่ามีคนเอาภาพมาอย่างนี้นะคะเรา
ยืนยันเรา
ยังไงเอ่ย
ยืนยันเลยครับไม่มีครับ
ไม่มีกลางพารากอนอะไรอย่างงี้ที่ห้างเดียวของของคุณแม่น้องใช่ไหมคะ
ไม่มีครับไม่มีแล้วก็ไม่มีทางเข้าทางแม่ด้วยครับ
อ๋อ
คือคุณแม่เขาน่ารักมากครับคือคุณแม่เขาเป็น friendly คือผมรู้จักแม่เขาตั้งแต่กองถ่ายแล้วครับคือคุณแม่เขาจะซื้อขนมมาให้กินอะไรไม่ว่าจะเป็นคุณแม่หรือคุณพ่อคุณพ่อก็ใจดีนะคุณพ่อเขาซื้อแบบโรตีมาให้กินผมชอบโรตีอย่างเงี้ยก็จะซื้อมาให้กินให้กินให้กินตายแล้วผมอ้วนแล้วผมก็จะบอกอย่างเงี้ยพ่อเขาบอกกินเถอะกินเถอะอย่างเงี้ยครับ
ครับ ไม่มีเข้าทางผู้ใหญ่
แสดงว่าเขาพิเศษกับเราหรือเปล่าคะ
ไม่ครับเขาให้มาให้ทุกคนครับให้ทุกคนเลยให้ทุกคนในกองถ่ายแล้วก็พ่อเขาก็ชอบซื้อขนมให้ท่านมุ้ยกินอะไรอย่างเงี้ยครับ
มีไปไหนมาไหนบ้างไหมด้วยกันบ้างไหม
มีครับมีครับมีมีไปไหนมีไปกินข้าวด้วยกันมีไปดูหนังครับเพื่อสร้างความสนิทสนมครับแต่ก็ไปเป็นกลุ่มนะไม่ได้ไปสองคนครับ
อ่า เหมือนที่น้องเคยบอกว่า หม่อมท่านมุ้ยอยากให้แบบว่าสนิทกันใช่ไหมคะ
อ่าใช่ครับท่านมุ้ย สร้าง chemistry สร้างความ เคมีให้มันตรงกันครับในละครซึ่งมันต้องเล่นตอนนี้ตอนนี้ก็ถ่ายจบแล้ว
อ่า ค่ะไม่ได้อินมาในชีวิตจริง
ครับ ละครก็ละครชีวิตจริงก็ชีวิตจริงครับ
โอกาสพัฒนามีไหมคะ
อ่า
โอกาสพัฒนาโอกาสพัฒนาก็ต้องศึกษาไปผมยังอายุยี่สิบเอ็ดอยู่ยังต้องเจอคนอีกเยอะครับผมคิดว่านะแล้วแล้วคุณแม่ผมก็ให้ผมแต่งงานก็ประมาณสามสิบอะครับ
โอ้โห วางแผนอนาคตแล้วด้วย
ใช่ครับคือผมวางไปเรื่อยๆคือทุกคนน่ารักหมด
ค่ะ
ไม่มีคนไหนไม่น่ารักครับอย่างพี่ก็น่ารักครับคือทุกคนจะมีเสน่ห์ของตัวเองครับทุกคนจะมีเสน่ห์ของตัวเองเพียงแค่คุณยิ้มอย่าหน้าบูดสิครับอย่างเงี้ยยิ้มเนี่ยเห็นไหมพี่ก็น่ารักแล้วครับ
ไปได้ไหมว่าไปกันหลายคนเลยอย่างเงี้ยไปหลายที่แต่ว่าคนเขาอาจจะจับจ้อง
ครับ
จับกล้องให้เราสองคน
แล้วรู้จักเราแค่สองคน
อ๋อมันมีบางจังหวะที่แบบอาจจะเดินมาสองคนบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับอาจจะแบบเจอนัดเพื่อนแล้วแบบจ้าเอ๋พอดีอ้าวจ้าเอ๋แบบบางทีเขาทำงานอยู่แล้วผมไปเดินช้อปปิ้งเงี้ยก็เจออ้าวจ้าเอ๋อย่างเงี้ยครับ
แต่ไม่ได้พิเศษมากกว่าคนอื่นใช่ไหมคะ
ครับไม่ได้พิเศษครับไม่ได้อ๋อไม่ไม่ไม่ครับหมายถึงสนิทสนมก็สนิทสนมครับสนิทสนมมากกว่าคนอื่นครับใช่ครับอันนี้เรื่องจริงครับสนิทสนมมากกว่าคนอื่นใช่ครับแต่ไม่ใช่คนพิเศษครับครับ
อ่า แต่ไม่ใช่คนพิเศษ
อะไรนะครับ ลุ้นขึ้นไหมล่ะครับ ผมยังต้องเจอคนอีกเยอะครับ
ว่ามีนี้เคมีเข้ากับเราไหมครับจริงๆแล้ว
ครับ อันนี้ก็ต้องรอดูในพันท้ายครับว่าเข้าหรือเปล่าแล้วพี่จะเห็นครับอ่า
อ๋อ
ของเราเป็นยังไง
สเปคสาวอย่างที่บอกไปครับสเปคสาวผมก็จะเป็นคนยิ้มหวานๆน่ารักเป็นคนที่ friendly อย่างเงี้ยเห็นไหมพี่ยิ้มตามเลยอยากเป็นสเปคใช่ไหมล่ะแน่ครับ
แต่ไม่ได้เกี่ยวใช่ไหมคะว่าทางฝั่งนู้นอะไรเงี้ยเขา anti แบบว่าอยากให้ลูกสาวเขาได้คนดีๆอะไรเงี้ยค่ะ
ไม่มีครับไม่มีครับ ไม่มีครับ
ก็เลยแบบเราอาจจะกีดกันเราสองคนเลยต้องปิดอะไรเงี้ยค่ะ
เอ่อปิดอะไรครับ
ปิดว่าเราต้องเป็นแฟนกันหรืออะไรอย่างเงี้ย
ไม่คือคือไม่ได้ไม่ได้เป็นอะไรกันนะครับไม่ได้เป็นอะไรกันครับ
แสดงว่าตอนนี้โสดสนิทไหมคะ
ครับสนิทครับ โสดสนิทครับครับโสดสนิทครับ ครับก็ถ้าสาวๆคนไหนก็แต่ตอนนี้ผมทำงานดีกว่าเนาะ
เออ
ครับทำงานดีกว่า
ก็เปิดรับสมัคร
ขอทำงานดีกว่า
ผู้ใหญ่สั่งห้ามหรือเปล่าเอ่ย
ไม่มีครับไม่มีครับเพราะว่าอนาคตผมอีกไกลอย่างผมทำงานตรงนี้เสร็จผมต้องไปบวชกว่าจะแต่งงานก็โอ้ยเยอะแต่ถ้าผมจะมีจริงๆผมก็ต้องเลือกคนที่ดีที่สุดเปิดทีเดียวจบคือคนนี้ใช่ครับ
คบยาว
เปิดมาทีเดียวแต่งงานเลยแบบแต่ข่าวจะ
เอ่อ อันนั้นก็ต้องตอนนี้ก็ขอทำงานก่อนดีกว่าครับขอโฟกัสเรื่องงานก่อนครับ
ๆไม่มีคุยกับใครเป็นพิเศษใช่ไหมครับ
ไม่มีเลยครับคุยกับตัวเองครับ
อ่า
บางคนก็บอกว่าสาวๆเราก็เยอะเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่เยอะครับเอามาจากไหนผมอยากให้เยอะอยู่ครับแต่มันไม่เยอะจริงๆ <laughs> ครับ มีครับถ้าเหงาก็จะโทรหาแม่ครับ แม่จะเป็นกำลังใจให้เสมอแม่เป็นกำลังใจที่ดีเดี๋ยวเนี่ยแม่ผมมาแล้วเจอกันหรือเปล่าครับวันที่สิบสองสิงหาครับเดอะมอลล์บางกะปิครับแม่ก็มาครับอ่า
อ่าเต้ยยานเจอจ๋าช่วยยืนยันความสัมพันธ์เต้ยกับมัดหมี่นิดนึงครับ
ครับ อ๋อตอนนี้ก็คุยกันครับเป็นเพื่อนร่วมงานกันครับ
ไม่ได้ติดกันเนาะ
ครับ ครับขอบคุณครับ
ค่ะ ท้าทำอาจารย์หน่อยนะ ว่าอะไรเหมือนกัน แต่ภาพนิ่งกล้อง
เอาวันแม่เอาวันแม่
เต้ย
เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ เอาสกูแป๊บนึง
ไปนะหนึ่งสอง
เอาวันแม่นะ
จ้าเต้ยจ๋าหนึ่งสองท้าทำอาจารย์หน่อย